ลูกฉันเป็นคนดี อือ
ฉันทำอะไร
มันไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว
เชิญคุณเมคาไปให้ปากคำกับเราที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ
เออ โคตรแซ่บ พ่อฮึบไม่ไหวแล้ว
เด็กคนนั้น ปลอดภัยดีใช่ไหม
พ่อก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้หรอก
เลิกให้ท้ายลูกแบบผิดๆสักทีเถอะนะ
ฉันนี่เหรอให้ท้ายลูก
แล้วคุณก็ทำให้แม่เกลียดตะวันเหมือนอย่างคุณ สุดท้ายก็อยู่ร่วมบ้านเดียวกันไม่ได้
ฉันรับรองว่าถึงฉันและแม่เกลียดคุณแน่
ทำเรื่องงามไส้เองเนี่ยมาเกลียดอะไรเขาไม่ยอมรับความผิด ลูกฉันเป็นคนดี เมียมันนั่นแหละเป็นอยู่เบื้องหลังแน่เลย
คุณทรงกฎก็ไม่ยอมทำอะไรเลยครับ
หมดใจ
จนคุณดวงเนตรต้องเข้ามาช่วยทำงานแทน
ตะวันมาช่วยพ่อเร็วเอ็นดูพ่อว่ะ
ถ้าตะวันจะมาช่วยงานที่บริษัทของพ่อ
เฮ้ย
การไตรมาสล่าสุดของบริษัทเรานะครับผม
ลุคผู้บริหารนี่โคตรเท่
ซึ่งขาด
ตะวันทำสองบริษัทเลยเหรอ
เรากำลัง
โคตรเท่เลยฮะ
ฝันดีนะคะ สุดที่รัก ค่ะฝันดีค่ะ
ว้าว
รักที่สุด
โอ้โห damage
ทรงกรดมันโชคดีนะ ที่มีเธอเป็นลูก
ยอมรับตะวันแล้วล่ะสิ
หรือว่าในท้องหมามา
ในท้องมามา
งั้นเอางี้นะคะ
น่ารัก
เมื่อไหร่ที่เมฆกลับมาตะวันจะคืนทุกอย่างในบริษัทให้กับเมฆ
<laughs> ถอยกลับมาฟังเหรอจะอมยิ้มก็ไม่ยิ้มจะร้องก็ไม่ร้อง <laughs>
พ่อจะสำนึก
โอ้โห ฝาก
คิดอะไรได้บ้างคะ
ฝากมาด่า
พี่ฝากลูกด้วยนะมุ้ย
จริงพ่อก็รักลูกมากอยู่นะ แต่ตะวันรู้หรือเปล่า
มีความฝันยังไง
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ
เฮ้ยตะวันปลดล็อกแล้วพ่อมีกำลังใจละไอล่าลูกมาพบผู้ใหญ่ใส่กางเกงขาลอย
หนูชื่อไอล่านะคะ แล้ววันนี้หนูซื้อวิตามิน
พ่อคงรู้แล้วมั้ง ลุงเป็นคนที่โกงพ่อหนูอย่างนี้หรอ
แล้วก็เป็นหุ้นส่วนกัน แต่ลุงเนี่ยโลภ
อ้าว
ลุงก็เลยแอบไปเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง
อ้าวต้องไปสารภาพผิดนะ
ตะวันแต่งงานกันไหมคะ
เฮ้ย
อยากแต่งแล้วค่ะ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ชุดคุ้นๆนะเฮ้ยชุดคุ้นๆนะ แฟนมีตมาเต็ม <laughs> เฮ้ย
พี่ตะวัน เฮ้ยมาได้ยังไงไหนบอกมาไม่ได้ไงเซอร์ไพรส์
เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ยไอล่าเป็นอะไร ทำไมอ่ะ hyperven เหรอไม่ใช่ขาดออกซิเจน เอ้าเป็นลม เฮ้ย เป็นไรวะ ค่ะแล้วก็เพียงเธอ อี พี สิบสองก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่พี่ตะวันเนี่ยก็นำตำรวจนะคะมาจับเมฆนะก็ก่อนที่จะจับก็ขอตบโบ๊ะไปทีนึงก่อนนะคะเพราะว่าแค้นเนาะเพราะว่าไปทำร้ายไอล่าคนที่เขารักเขาก็เลยแบบว่า ขอสักหน่อยนะก็ลดลดความรุนแรงลงนะเพราะตอนแรกก็คือจะมาจัดการจะมาฆ่าจะมาอะไรเงี้ยก็เป็นตอนที่ที่ได้เคลียร์เรื่องราวของกฎหมายเนาะไอ้เมฆเนี่ยจริงๆมันก็ดูไม่ทันลูกน้องมันเนาะลูกน้องมันก็สั่งการให้ไปทำร้ายไอล่าเองอ่ะมันก็ถือว่าก็มีส่วนเอี่ยวด้วยอะถึงจะไม่รู้ว่าลูกน้องไปทำไปทำอะไรต่อก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในสารตั้งต้นที่ทำให้ไอล่านั้นโดนทำร้ายก็ถือว่าได้เคลียร์เรื่องนั้นไปนะคะสำหรับพ่อของตะวันก็คือไม่ทราบเรื่องที่ไอล่าโดนทำร้ายเนาะเขาก็รู้สึกผิดเขาก็เลยแบบว่าถอนการที่ยื่นประมูลกับบริษัทเนาะก็ทำให้บริษัทเสียหายตะวันก็เลยต้องมาช่วยเนาะก็เป็นตอนที่พี่ตะวันก็ไปขอโทษกับพ่อธนาของไอล่าเออเพื่อที่จะให้พ่อธนาของไอล่าเนี่ยเออได้เข้าใจเนาะว่าพ่อตะวันเนี่ย ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จริงๆเนาะพ่อของน้องไอล่าก็คือพ่อธนาก็คือค่อนข้างจะเข้าใจเนาะเพราะว่าตะวันก็เออแบบแสดงความจริงใจอย่างเงี้ยเข้าไปพูดคุยมีอะไรก็คือเข้าไปขอโทษเข้าไปแบบอย่างจริงใจอ่ะนี่เป็นนี่ก็ก็ยอมรับนะว่าตะวันเนี่ยคือทำทำออกมาได้ดีแล้วก็ part ที่ตะวันเข้าไปบริหารบริษัทก็คือจึ้งอีกนะชุดเชิ้ตอะไรเงี้ยก็คือดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับของบริษัทเนาะจริงๆถ้าตะวันจะทำบริษัทนี้ต่อมันก็ไม่มีใครจะขัดเนาะถึงแม้ว่าเมฆจะออกมาจากเอ่อคุกแล้วเนี่ยบริษัทนี้จริงๆตะวันก็ควรได้ครึ่งนึงเหมือนกันเนาะอืมนั่นแหละเมฆออกมาแล้วมันจะทำได้ดีเท่าตะวันอีกไหมอ่ะเออเนาะก็ต้องดูกันต่อไป แล้วก็ฉากที่ซึ้งของตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อฉากที่พ่อของตะวันเนี่ยสารภาพบาปสารภาพผิดกับตะวันเนาะว่าเออในอดีตอ่ะเขาดูแลตะวันได้ไม่ดีก็เลยทำให้ตะวันเนี่ยลำบากใช้ชีวิตลำบากจริงๆอ่ะพ่อตะวันก็ก็ค่อนข้างจะรักลูกอยู่นะแต่ว่าแอบแอบแอบดูแลลูกได้ไม่ดีก็อย่างที่นางก็อย่างที่พ่อบอกนั่นแหละว่าเขาดูแลลูกได้ไม่ดีก็เลยทำให้ตะวันใช้ชีวิตลำบากเออจริงประเด็นปัญหามันเริ่มมาตั้งแต่พ่อมีเมียน้อยแล้วด้วยซ้ำในครอบครัวเขาก็เลยเหมือนไม่ได้รับความรักความอบอุ่นที่ดีอ่ะพ่อพ่อตะวันก็เหมือนแบบแบ่งใจไปให้เมฆด้วยแบ่งใจไปให้ตะวันด้วยมันทำให้แบบว่าเออ มันไม่ยอมมันอะมันอิจฉากันนะเนาะอืมนั่นแหละแล้วก็มาถึง part ที่เอ่อปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยแล้วเนาะเอ่อน้องไอล่าก็คือขึ้นเวทีอ่ะร้องเพลงอะไรเงี้ยของนางไปเนาะเออก็ก็ก็ดีที่มี part เอ่อน้องไอล่าร้องเพลงบ้างนะคะแล้วก็ใช้ฉาก footage ที่แบบว่าที่ fan meet หรือว่าที่ บี อี ซี Music แบบเปิดคอนเสิร์ต festival ฉ่ำเลยนะก็โอเคมันก็สามารถใช้ได้เนาะเออก็จะฉากสุดท้ายก่อนที่จะปิดฉากลงมาของ อี พี สิบสองเนี่ยจะเห็นได้ว่าน้องไอล่าเนี่ยเริ่มมีอาการแปลกๆแล้วเหมือนดูแล้วน้องดูเหนื่อยง่ายเนาะเออไม่รู้ว่าเกิดจากน้องเป็นโรคหรืออะไรร้ายแรงหรือเปล่าเพราะว่าจาก teaser แล้วเนี่ยน้องได้ให้ hint เออเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะร้องเพลงให้แฟนคลับฟังได้อีกนานแค่ไหนเออหรือว่าเขาจะเจอแฟนคลับได้อีกทีเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเขาอยากจะไปเจอแฟนคลับอีกเป็นครั้งสุดท้ายเรื่องเงี้ยแล้วก็น้องไอล่าคือนอนอยู่บนเตียงมีฉากน้องไอล่านอนอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยก็เลยสงสัยว่าน้องดูเป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่าอันนี้แค่แบบสงสัยเนาะเขาเป็นมะเร็งเหรอ หรืออะไรมะเร็งกล่องเสียงเหรอหรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวหรืออะไรเพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งพวกเม็ดเลือดขาวอ่ะน้องเขาก็จะซีดได้ง่ายเหนื่อยได้ง่ายเพราะมีความผิดปกติที่ไขกระดูกเออแล้วพวกเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดอะไรเงี้ยมันก็จะต่ำตามไปกันตามตามกันไปเรื่อยๆอ่ะทีเนี้ยก็คือผลิตพวกออกซิเจนอะไรไม่เพียงพอใช่ไหมฮีโมโกลบินอะไรเงี้ยก็ต่ำเออมันก็อาจจะทำให้แบบว่าน้องเหนื่อยได้ง่ายอันนี้อันนี้ก็เป็นทฤษฎีของเราเองเออหรือน้องจะเป็นอะไรได้อีกอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะต้องไปรอดูตอนหน้าเนาะแล้วก็กลายเป็นว่าตอนหน้าเนี่ยพี่ตะวันกับพ่อก็ดันมามีปัญหาอีกเออก็ตามไปลุ้นไปให้กำลังใจกันอีกทีในตอนหน้านะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ